ใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกคางคก บางคนเขาเอิ้นว่าขี่ขั้นขาก <laughs> กระโดดฉี่แข้งฉี่ขา จะเรียกคางคกหรือเอิ้นว่าขี่ขั้นขาก <laughs> ข้างหลังมองไม่เห็นเชื่อเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ อะไร โอ้ย ลุกขึ้นก่อน อ๋อเต้นเอาสมันดูที่ผ้าเวทีถลอกปอกเปิกหมดเลย โอ้ ดูสินี่
อีบ้าแกต้องไปห่วงฉัน
เป็นห่วงแกผ้าดูดีกว่าเยอะเลย
เฮ้ย
กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีครับใครปรบมือให้ตลกขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ขอให้ได้ใหญ่ๆโตๆและแข็งแรง
อะไร
ใหญ่ๆโตๆหมายถึงหน้าที่และการงาน
เหรอคะ
แข็งแรงก็หมายสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อ๋อ
บางท่านถามว่าอันนี้เป็นใครน้องสาวของผมเอง ให้เป็นผู้ชายดีๆไม่เป็นอยากเป็นกระเทย <laughs> ถามจริงๆอะทำไมถึงอยากเป็นกระเทย
อ๋อที่จริงหนูไม่อยากเป็นกระเทยหรอกค่ะ
ไม่อยากเป็นกระเทยแล้วอยากเป็นอะไร
อยากเป็นผู้หญิงค่ะป๋า
หนักกว่าเดิมอีกเป็นผู้ชายไม่ดีไงผู้ชายถึงอยากเป็นกระ
เป็นผู้ชายไม่ดีค่ะ
ไม่ดียังไงถึงอยากเป็นผู้หญิง
มีแต่เรื่องเสีย
เป็นยังไงผู้ชาย
ดูสิพาผู้หญิงมาทานเบียร์ก็ต้องจ่ายตังค์ พาผู้หญิงมาทานข้าวก็ต้องเสียตังค์ พาผู้หญิงเข้าโรงแรมก็ต้องหมดตังค์ ไม่ดีเหมือนผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงดีไงผู้หญิง
โอ้ไม่เชื่อถามน้องดูสิ
ไม่ดีไงผู้หญิงดีไง
ดีอย่างนี้เลยค่ะ
ดีไงวะ
มีจิ๋มอันเดียวลูกกระเจียวได้ทั่วโลกค่ะ
เฮ้ย <laughs> ไอ้นี่คุณเชิดชูสุภาพสตรีเกินไปแล้ว ผมไม่ได้มาเป็นเสียงคนนะฮะบางท่านเคยได้ดูรายการเกมพันหน้า
ค่ะ
คุณรู้จักดารามอยคืนแจ็คสันไหม
ฮะ
มอยคืนแจ็คสัน
อะไรนะ
มอยคืนแจ็คสัน
เยอะไหม
หลอมแหลม <laughs> พูดไทยไม่ชัด
อ๋อ
ไมเคิลแจ็คสัน
ไมเคิล
เดินทางมาบนเวทีนี้
อุ้ยจริงเหรอ
ที่อื่นเอามาไม่ได้นะ
อุ้ยตายไปแล้ว
แต่ป้าเด็กนี่จ่ายเพียง60 บาทเขาก็มา
ค่าอะไร
ค่าเกม3 ชั่วโมง <laughs> พบกับหนูน้อยวัย13 ปีนะฮะรายการเกมมาหน้าไมเคิลแจ็คสัน Come on หนูน้อยวัย13 ปีย่าง14 ด้วยลีลาแล้วใจเอง
ได้สี่
The way you make me feel, the way you make me feel, you really turn me on. You really turn me on. You knock me off of my feet. You knock me off my feet. My lonely days are gone. My lonely days are gone.
ดูลีลาไมเคิลแจ็คสันคุณต้องขึ้นสูงๆปล่อยเวทีนี้ให้เขา
อ๋อ
ว้าว ฮึบ ฮึบ โอ้โหเด็กไทยสมัยนี้เก่งครับท่าน
เก่งก็เต้นเก่งมากเลย
ฮะจ้า one two three โอ้ชอบมากท่านี้ราชาลูกเป้า วันนี้ต้องขอขอบคุณป๋าเนกด้วยนะฮะที่สนับสนุนทีมงานนะฮะ ท่านเป็นคนใจดีกับทีมงานศิลปิน
อุ้ยอันนี้เรื่องท่าอะไรกันเนี่ย
เขาเรียกว่าท่า moonwalk
เท้ามีล้อหรือเปล่า
ไม่มีโอ้ระวังระวังลื่นระวังลื่น
โอ้ย ไมเคิลเมา
ง่วงนอน
อ๋อพี่เขาสงสัยว่ามีล้อหรือเปล่าที่เท้า
รอแล้วครับป๋า
อีกครั้งหนึ่งดิ
วันมา
moonwalk moonwalk ครั้งหนึ่ง ว้าว
ฮึบ
โอ้
ว้า
ย
ว
อุ้ยรับติ๊บรับติ๊บรับติ๊บ
รับรางวัลจากป๋าด้วยลูก
ล้วงแล้วล้วงแล้วล้วงแล้ว อุ้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะรับไป100 บาท
มองไม่ชัด moonwalk ข้างบนเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณฮะขอบคุณฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอให้เจ๊ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
โอ้โห สดๆจากรายการเกมมาหน้านะ2 อาทิตย์ที่แล้ว เป็นตลกดาวรุ่งนะฮะอยู่ที่เมืองพัทยา อ่ะโชว์เต็มที่เลยลูก
อ๋อรองเท้าแตก
โอ้โห เป็นตลกมากความสามารถนะฮะหลายรูปแบบหลายสไตล์กับทีมงานตลกดาวรุ่ง
ตลก
ซาไกไมเคิล
ตลกวาไรตี้โชว์
ฮะในรูปแบบ
ตลก
ดูรูปแบบของไมเคิล แจ็คสันฮะ อาทิตย์หน้าพบกับรายการ
ไทย แลนด์
Thailand Got Talent นะฮะหนูน้อยวัย
ครับผม
13 ปี
ค่ะ
ให้ความสนับสนุนเขาด้วยนะครับ โอ้โหได้ทุกสเต็ปลีลา
โอ้ เขาขยับอะไรครับเนี่ย
ฮะ
ขยับอะไร
ผมไม่รู้เหมือนกันกำลังตั้งใจดู นะฮะถือว่าเป็นมินิคอนเสิร์ตของไมเคิล แจ็คสัน มาเมืองไทยเป็นครั้งแรก โอ้โห ได้ทุกกระบวนท่า เอียงตัวมีไหมเอียงตัว
ได้ค่ะ
ลองดูลองดู
เขาทำได้นะคะ
จริงอ่ะ
จริงค่ะ
ดูลีลาการเดินของไมเคิล แจ็คสันไม่เหมือนคนธรรมดาฮึบ Come on
อุ้ยอย่างนี้เดินช้าเดี๋ยวช่วย
ให้ไป โรงเรียนตั้งแต่8 โมงเช้า
ตัวลอย
จะปล่อยทำไมทีนี้
ดูเอ็นตัวค่ะ เอ็นตัว160 องศา แบบในทีวี
มีวิดีโอถ่ายไว้เลยครับฮึบอ่ะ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 ฮึบ one two three
เอ็นตัว
ฮึบ โอ้โหหน้าด้าน
ฝั่งซ้ายลูกฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ข้างซ้ายข้างซ้ายข้างซ้ายเอาต่ำๆเลย เอาด้านขวาดิเอาติดพื้นเลย ไอ้นี่ปล่อยทำไม ขอเสียงปรบมือกับไมเคิล แจ็คสันขอบคุณครับ หนูน้อยไป13 ปีนะฮะ วันนี้ต้องขอขอบคุณบาเอกด้วยนะฮะ
ค่ะ
พอดีเราผ่านมาจะมารับแดนเซอร์กลับบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวรับแดนเซอร์ทำอะไร
เดี๋ยวแล้วรับรางวัลจากป๋าด้วย
ฮะ
สวัสดีครับป๋า มีรางวัลให้
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ฮะ
ให้ไมเคิล อะไรนะฮะ รับรางวัลล็อกอารอนเขาเต้นเป็นอย่างเดียวฮะจะไม่ได้ซ้อมร้องมาครับป๋า ได้ไหม
ร้องไม่เป็นค่ะเต้นเป็นอย่างเดียว
ป๋านี่ส่วนมากอยู่คนเดียวใช่ไหมผมชอบล็อกอารอน เอาอย่างนี้ดีกว่า โอ้รถไฟเราไม่เคย เอาอย่างนี้ก็ดูโชว์ความสามารถที่ออกรายการเลยดีกว่า